สวัสดีครับก็วันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มา รีวิวขายดีกันนะครับเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปเลยๆนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับ ID นี้ครับอยู่เซิร์ฟเวอร์712นะฮะ VIP10 นะครับ Level Master 142นะครับ โปเกมอนที่เขาใช้เนี่ยเป็นทีมผสมนะฮะก็เป็นโฮโอ Master นะครับ ใต้ดินมาสแล้วก็มีตุเกราะ Master นะครับพลังรวมอยู่ที่17ล้านนะถือว่าเยอะมากเลยครับ17ล้านเลยนะ อันดับ arena เนี่ยอยู่อันดับที่18เลยนะครับถือว่าใช้ได้นะ โปเกมอนที่ใช้เนี่ยโอ้ มีพาวเกียร์ Master ด้วยนะครับ มีเลคอซ่า Master ด้วยนะฮะแล้วก็มี โฮโอ ไม่ใช่โฮโอดิ ลูเกีย Master นะครับ มีไคโอกา Master ด้วยนะครับมีลาติออส Master มี ราชาแห่ง Tower Crystal นะครับ Master นะครับลาติอาส Master ลิซาดอน Master กราดอนก็มีนะครับ มีพาวเกียด้วยนะฮะ มีทาปูเลเล่นะครับลูนาล่านะครับวิเตนี่ ก็มีนะครับ ทาปูโคเคโคนะครับ แล้วก็มี ไอตัวนี้นะ อะไรวะ ไอตัวเนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้ ไอร่างเล็กอะที่มันเป็นตัวพิษสีม่วงๆอะอาโกโยงมาตัวนี้นะจำชื่อไม่ได้นะขออภัย มีตัวไหนกันมีโปเกมอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลยนะครับโปเกมอนหลายตัวมาก อ่ะโอเค ก็ถ้าดูจากตรงนี้ก็มี Master กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โห Master 11ตัวนะครับ เล่นได้หลายทีมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผสมโฮโอ มิวทูเกราะนะครับ หรือแม้กระทั่งใต้ดินนะฮะยูโนวาก็เล่นผสมได้นะครับเอายูโนวานะครับไปเล่นกับลาติออสลาติอาร์ตมิวทูเกราะเล่นกับลาติออสลาติอาร์ตก็ได้ นะครับแล้วก็ลูเกียเล่นกับลาติออสลาติอาร์ตก็ได้นะครับ ถือว่าโหดมากๆนะครับ หรือจะเป็นไคโอกายูโนวานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพาวเกียก็ได้นะครับ โอเค เศษชิปขอดูเศษชิปหน่อยเศษชิปไม่มีนะ เศษชิปไม่มีแล้วก็ของสวมใส่ดีกว่า ของสวมใส่โฮโอขอดูอาวุธหน่อย อาวุธดาวนะครับมี3ชิ้นนะครับมีเขี้ยวมังกรดาวนะฮะ ผ้าโพกดาวแล้วก็ของกินเหลือดาวที่เหลือนี่บวก7บวก8ลืมเลยนะ รวมไปถึงพวกกล่องถุงเครื่องโตด้วยนะครับริบบิ้น โอเคมีริบบิ้นอยู่8ชิ้นเลยนะ ริบบิ้นอยู่8ชิ้นแล้วก็คุณสมบัติเปิด3ช่องใบแม็กยัดเต็มที่เลยนะฮะ skill ลึกลับนะครับ12ช่องเน้นๆนะครับแล้วก็มีความโกรธปะไม่มีโกรธนะแต่มียัดเต็มทำลาย skill นะครับได้ Afterglow แล้วด้วย อาวุธดีกว่านี่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีประดับ Thunder ด้วยนะฮะ โอ้โหแต่ยังไม่ครบเซตนะฮะอันนี้ใส่เป็นเดลิตี้นะครับ มิวทูเกราะนะฮะ มิวทูเกราะก็มีริบบิ้นนะครับคุณสมบัติครบนะฮะอุปกรณ์ก็เป็น Next Gen Armor บวก7นะครับอ๋อลืมบอกไปว่า โฮโอเนี่ยบวก30นะฮะแต่ว่ามิวทูเกราะนะครับบวก40นะฮะโหดๆเลยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ครับ กดเสริมพลังแล้วด้วยนะครับ skill ลึกลับนี่12ช่องเน้นๆนะครับใส่ประดับนะครับวอลคิงนะ พาวเกียร์ใส่เป็น Supreme นะครับแล้วก็ทำลาย skill แล้วด้วยนะฮะโหดๆเลย skill ลึกลับ8ช่องนะครับอุปกรณ์ใส่เป็น Supreme นะ เลคอซ่านะครับอุ้ยขาด Thunder ชิ้นหนึ่ง นะครับ skill ลึกลับก็จะ12ช่องแล้วโอ้โหแต่ละตัวนี่แบบว่าโหดๆทั้งนั้นเลยอะ ดูดิ โอเคปลด12ช่องกันแบบจุๆนะครับดูดิ เห็นไหมฮะค่อนข้างดีนะครับ โอเคถัดไปนะครับเราไปดูชุดแฟชั่นกันหน่อยนึง สำหรับชุดแฟชั่นของ VIP ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7ชุดยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้ ตุ๊กตานะครับมีมัสคิปท็อกชิกลิซาดอนเชสปินแล้วก็คาบิคอนแฟตนะฮะ5ตัว ขอดูของในกระเป๋านะฮะ ของในกระเป๋ามีสติกเกอร์นะครับเซราล่ามาสเตอร์7ดาเมทู4เลจีกัด112นะฮะแล้วก็มี disc เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี disc เปิดแล้วก็บางอันนะครับก็อย่างเงี้ยมี disc level 4ด้วยนะครับ บัตรจับ7ใบ หินรีสายฟ้า 9,000 กว่าก้อน อุปกรณ์จับม่อนอย่างละ500นะครับหินเมกามี 1,300 อ่ะโคตรเยอะเลยเหรียญแฟต466นะฮะ หนังสือกระดอนแถมให้นะครับ156มีหินไถ่ทอดมี DNA นะครับ101ชิ้นเลยนะครับตรงนี้ โอเคหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ